สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตมารีวิวอะไหล่นะคะ มันคือ เขาเรียกว่าเหมือนไส้เตาอะนะคะ ไส้เตาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเหล็กแล้วก็มันจะวางไว้อยู่ตรงไหนของเตานะคะ
เอาไว้ตัว
เตาของเตาหมูกระทะนะคะ
ไว้แบบนี้
หลักๆของงานตัวนี้ค่ะ มันจะมี30เตานะคะ อย่างเงี้ยเตาสามคือเราก็ไม่รู้ว่าเตาของอะไรใช่ไหมคะ อันนี้ไซส์ของเตา30 เซนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแต่จริงๆ ถ้าไม่ชัวร์ยังไงก็สามารถจะเอาโครงเหล็กอะค่ะ ดูขนาดที่ใกล้ๆกันก็ได้ มันมีตัวนี้ของตัวเล็กนะคะ อันนี้ประมาณกี่เซนคะ
18 เซนค่ะ
18 เซนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์ของอีกตัวหนึ่งเป็นเหล็กใหญ่นะคะ เขาเรียกไส้เตาของไซส์35 หรือว่าไซส์40 เพราะบางทีไอข้างล่างฐานรองเตามันจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ
ไซส์ใหญ่
อันนี้ประมาณกี่เซนคะ
ตัวนี้อยู่ที่ 25 เซนค่ะ
25 เซนนะคะ ก็เฉพาะอะไหล่1กับอะไหล่2อย่างเงี้ยค่ะ สามารถจะสั่งซื้อแยกได้ เพราะว่าพวกกลุ่มพวกนี้บางทีใช้ไปนานๆแล้วมันสึกอะนะคะ เพราะมันโดนความร้อนตลอดเนาะ ช่วงนี้ราคาของเหล็กนะคะ ก็ จะราคาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงหน้าอาจจะมีการปรับราคาเกิดขึ้นได้ เพราะว่า เหล็กขึ้นราคาค่อนข้างเยอะมากประมาณหนึ่งเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวไส้เตาประมาณ